สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone มื้อนี้สาวบลมา พระเอกพาสาวบลมากินข้าวซอยบัวขาวพี่น้องคะ ตลาดนัดซอยบัวขาวค่ะทุกคน เด้ อันนี้ก็สิเป็นตลาดยามมื้อแลงเนาะพี่น้องค่ะ กับข้าวเต็มเลยแหละ แล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้า ขายรองทงรองเท้าพี่น้องค่ะ แต่แน่ๆ ของกินพี่น้องค่ะ ทางนี้ก็สิเป็น หันไปก็เป็นซอยบัวขาวเนาะพี่น้อง ซอยบัวขาว ซอยบัวขาวนะคะ ไม่เอาครับ อันนั้นศูนย์รวมอาหารพี่น้องคะ เดี๋ยวสาวบลสิปิดศูนย์รวมอาหารพี่น้องจ๋า เดี๋ยวผู้ใดอยากกินข้าวก็มีเบิด ศูนย์รวมอาหารเนาะพี่น้องค่ะ อยู่ข้างตลาดนัด ข้างตลาดซอยบัวขาวพี่น้องค่ะ นี่ขายอาหาร มีเบิด อาหารตามสั่งก็มี ก๋วยจงก๋วยจั๊บเนาะพี่น้องค่ะ ผัดทงผัดไทย ราดลงราดหน้า ข้าวปอกข้าวปุ้นมีเบิดพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บพี่น้องค่ะ ระหว่างรออาหารมา สาวบลก็ถ่ายเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆดูกันนะคะ นี่ตลาดพี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังมาตั้งฮ้านพี่น้องค่ะ เนี่ย พุ้นละ สัก 5 โมง 6 โมงเย็นพุ้นละ เพิ่นก็จัดของกันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังมา ตอนนี้ก็บ่าย 2 บ่าย 2 กว่าๆ ก็เพิ่นก็มาจัดร้านกันเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดอยากมาย่างตลาดหม่องนี้ต้องมาสักประมาณ 5 โมงแลง 6 โมงเนาะ พอดีเพิ่นจัดร้านแล้วละพี่น้องค่ะ แต่ของอยู่ของกินก็เริ่มมาวางกันแล้วค่ะทุกคน โอเคเนาะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ บ๊ายบายทุกคน